Gerber BG คลิปนี้เอา คีมอเนกประสงค์มาให้ใช้กันครับ ในกล่องก็จะมี กระเป๋าใส่คีม แล้วก็ ชุด บล็อกนะครับ ที่ต่อใช้กับคีม แล้วก็ตัวคีมเป็นแบบนี้ พอกลางก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทรงนี้ แล้วก็ อุปกรณ์ที่มีในคีมนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีใบเลื่อยที่เปิดกระป๋อง ไขควง มีด ตะไบ แล้วก็ชุดขันบล็อก อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เนี่ย เป็นหัวแม่เหล็ก เพราะว่าเป็นคีมแบบใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ใช้งานเบาๆ หนักๆคงไม่ไหว ของในตะกร้านะครับ เดี๋ยวปักมาให้ สวยดี